สวัสดีครับ ผมเบ๊นอาปาเช่ครับ ทุกวันนี้นะฮะเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเรานะครับมีเทคโนโลยีและก็ความบันเทิงเข้ามาเป็นปัจจัยที่ 5 ในการดำเนินชีวิตครับ ซึ่งวันนี้ฮะผมมาพูดถึง Huawei App Gallery ครับ Huawei App Gallery นะฮะเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมนะครับที่มีแอปพลิเคชันในมือเนี่ยนับล้านล้านแอปพลิเคชันฮะเพื่อรอให้เราเนี่ยไปค้นหาไปเพลิดเพลินแล้วก็สนุกไปกับมัน ซึ่ง Huawei App Gallery นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับ โดยเฉพาะสายบันเทิงอย่างพวกเรานะครับพลาดไม่ได้เลยฮะเพราะว่า Huawei App Gallery เนี่ยมีแอปพลิเคชันด้านความบันเทิงต่างๆ มากมายครับไม่ว่าจะเป็น Huawei Video ไปดูการติดตั้งกันเลยฮะว่ามันไม่ยากยังไงครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี Line TV ครับ TikTok ที่กำลังฮิตตอนนี้ฮะถ้าอยากฟังเพลงนะครับก็มี JOOX Music ครับหรือสำหรับสาวๆบางคนนะฮะชอบดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนต่างๆมากมายก็มีแอป Viu ฮะหรืออยากจะเป็น VTV ซึ่งแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับทำให้การดำเนินชีวิตของเราหลังจากนี้เนี่ยจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ และนอกจากด้านความบันเทิงนะครับใครที่ต้องการทำธุรกรรมทางด้านการเงินและการธนาคารนะฮะก็มีแอปพลิเคชันรองรับอีกมากมายเช่นกันครับเช่นแอป True Money Wallet นะฮะหรืออย่าง K Plus SCB TMB Touch กรุงไทย Next ครบครันทุกแอปแน่นอนครับซึ่งข้อเสียอย่างเดียวก็คือบัญชีไม่มีตังค์สักบาทเลยครับเมียยึดหมดแล้ว
บัญชีไม่มีตังค์สักบาทเลยครับ
แต่ไม่เป็นไรครับอันนั้นข้อเสียของผมเองครับ และในเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ชอบช็อปออนไลน์ต่างๆนะฮะแอปพลิเคชันต่างๆครบครันมากมายแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Alibaba AliExpress หรือว่าอย่าง JD Central ครบไหมครับครบทุกอย่างฮะภรรยาผมชอบมาก และถ้าหิวนะครับขี้เกียจออกไปซื้อไม่ต้องออกไปซื้อครับเพราะว่าผมมีแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Foodpanda Line Man MyMK Etico และอื่นๆอีกมากมายที่เป็น Delivery ครอบคลุมทุกอย่างแน่นอนครับ แล้วถ้าพูดเรื่องการขนส่งนะครับ Huawei App Gallery เขาก็มีแอปพลิเคชันรองรับอีกแล้วฮะไม่ว่าจะเป็น Bolt ครับ Line Man และนี่ลำบิ๊กเลยฮะ Air Asia ครับและอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าใน Huawei App Gallery นะฮะมีทุกแอปพลิเคชันที่รองรับในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอนครับตอนนี้นะครับเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและเกมจาก App Gallery ครับรับคืนทันทีเป็น Huawei Point นะฮะสูงสุดถึง 20% เพียงใช้จ่ายในแอปนะครับครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ของทุกวันครับ
พบสิทธิประโยชน์มากมายบนแอป Gallery สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ
แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับ และนั่งอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบคลิปขอแนะนำตัวให้เขาหน่อยแล้วกันฮะและนี่ก็คือ Huawei รุ่น Y6P และที่ต้องตื่นเต้นขนาดนี้นะฮะก็เพราะว่าเจ้า Y6P ตัวนี้ครับมีกล้องถึง3ตัวฮะด้านหน้าก็เซลฟี่แป๊ะ ด้านหลังนะครับถ่ายตากล้องฮะ กล้องนะครับความละเอียดสูงนะฮะถึง13ล้านพิกเซลครับเรียกได้ว่าทั้งวิดีโอหรือว่าจะถ่ายรูปชัดแจ๋วแน่นอนนะครับเจ้า Y6P ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมไหลลื่นไม่มีสะดุดครับแล้วเจ้าเครื่องนี้นะครับแรมเนี่ยให้มาถึง4 GB ครับถ้ารอมนะครับก็64 GB เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งจุอย่างแน่นอนครับและเจ้า Y6P ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับความกว้างของหน้าจอเนี่ยสูงถึง 6.3 นิ้วครับเพื่อเปิดโลกทัศน์ในด้านความบันเทิงของเราให้เต็มตามากยิ่งขึ้นครับจะตื่นเต้นขนาดนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะทราบไหมครับว่าเจ้าเครื่องนี้ครับราคาเท่าไหร่ฮะ ผมเฉลยให้เลยก็ได้ครับเจ้า Huawei Y6P ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 3,999 บาทเท่านั้นเองครับเรียกว่า 4,000 บาทมีทอนฮะตกใจไหมล่ะครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมาในวันนี้นะครับผมแค่จะบอกว่า Huawei App Gallery มีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเพื่อรอให้คุณค้นหาแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันทุกท่านครับมาเป็นครอบครัว Huawei กันนะครับสวัสดีครับ